เราได้ความแรงตั้งแต่ 600 ม้าจนถึง 900 ม้าแบบนี้เลย
ใช่ครับ เกือบพันม้าเลยทีเดียว
เกือบพันม้านะครับ
ใช่ ม้วนมาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็หมุนตุ๊ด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 เกิดเป็น vortex เป็น turbulence อันใหญ่ๆนะครับ ดีไซน์ภายในผมว่าก็ไม่แย่ ครับ ก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นครับ
มีเครื่องยนต์ให้เลือกใช่ไหม
มีเครื่องโตโยต้ากับเครื่องเบนซ์เป็นคุณจะเลือกอะไร เป็นผมเลือกเครื่องโตโยต้า
<laughs>
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes.
และเราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญในคลิปนี้ด้วยอาจารย์ตั้มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามาเจอกันอีกแล้วอาจารย์ตั้มพร้อมจะซื้อไหม
ครับ โอ้ถ้ามีตังค์ซื้อแน่นอน
นี่ราคาเขา นี่ราคาเขาเร้าใจมากสำหรับในตัวของนี่เอนันต้าในคันนี้
ตอนนี้บทจี เราใจมากครับ ครับ
เดี๋ยวเรานะครับจะพาเพื่อนๆครับมาชมรายละเอียดรอบคันกันทั้ง2รุ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยครับ
ครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
โอ้ต้องบอกอาจารย์ตั้มว่าราคารถของเขานี่แม่งเร้าจริงๆนะ
เราใจมาก
เมื่อกี้เราเมาส์กันอยู่
ครับ
ราคา6ล้าน7ล้านเราได้ความแรงตั้งแต่600ม้าจนถึง900ม้าแบบนี้เลย
ใช่ครับ เกือบพันม้าเลยทีเดียว
เกือบพันม้านะครับอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ตั้มหน่อยต้องคุยอย่างนี้ก็ต้องคุยกันเรื่องดีไซน์
ใช่ ครับ ครับ
เป็นยังไงกันบ้างดูหน้าตารูปร่างเขาแล้ว
ผมจะบอกว่า ด้วยหน้าตา
อ่า
มันอาจจะสำหรับผมนะ
อ่า
อาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้ pretty ขนาดนั้น
ว้าว
แต่มันอาจจะไม่ได้สวย
อ่า
perfect ขนาดนั้น แต่ว่ามันดู
อืม
striking
อ่า
คือมันดูแบบว้าวแบบมันดูว้าวอ่ะ
คือมันดูว้าวใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันมีรายละเอียดบางอย่างที่ ก็ต้องบอกตรงๆว่าทำให้นึกถึงรถจีนอยู่เหมือนกันด้วยดีไซน์นะครับ
ก็เรื่องของไฟหน้าเนี่ยชัดเจนที่เห็นนะครับแต่ว่าจริงๆบ้านเกิดของเขาคันนี้เนี่ยตอนนี้ก็นำเข้ามาจากประเทศจีน
ใช่ใช่ นำเข้าจากจีนตัวนี้คือผลิตในจีนแต่ว่ามีการ
ถูกไหม อ่า อืม
R&D ที่ถูกควบคุมโดยอังกฤษ
อืม โอเคนะครับ
ครับแต่ R&D ในจีนนะ
แล้วเราก็จะเห็นมาดูชุดไฟหน้าจะอยู่ด้านล่าง
ครับ
นะครับและการออกแบบด้านล่างเป็นไงบ้างโอ้โห
คือในเชิงของความสวยงามเนาะ styling อาจจะไม่ได้งามหยดขนาดนั้นสำหรับผม
อ่า อืม อ่าฮะ
แต่ว่าเรื่องของ aerodynamic แล้วก็ในเรื่องของ engineering อันเนี้ยสุดยอดมากๆ เจ๋งมากก็คือเริ่มจากข้างหน้านี้นะครับ
perfect
ข้างหน้าที่เห็นเป็นสามเหลี่ยมเนี้ย
อ่า
พวกเนี้ยมันเปิดได้หมดเลยนะ
ฮะอ๋อเหรอ
คือถ้าไม่ต้องการ cooling พวกนี้จะปิดหมดเป็นเรียบ แผ่นเรียบเลย
อ๋อ
แล้วพอต้องการ cooling เข้าไปในหม้อน้ำเนี่ยมันก็จะเปิดออก โดยที่เปิดออกเนี่ยเป็นทรงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
อืม อืม โหไฮเทคว่ะ
ครับ
นะ
เท่มาก
แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมองเห็นดีๆเนี่ยมีกล้องให้นะชัดๆที่เห็นนะ
มีกล้องครับ
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นแบบช่องอากาศด้วยเออ
ใช่ รถคันนี้เป็นเรียกว่า SUV เนาะเป็น SUV ที่รูเยอะมาก
อ่ะใช่ SUV <laughs> รูเยอะมากเออ
แล้วเป็นรูที่แบบรูที่ใช้งานได้จริง
เออ
ไม่ใช่รูหลอกๆ เหมือนบางยี่ห้อ
อ่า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 
<laughs> เริ่มจากรูหน้านี้เลย
เนี่ย เออ
รูหน้านี้นะครับ
เนี่ย
ก็เข้าทางนี้
อ่า
ก็จะมาออกตรงนี้
นี่อากาศออกก็เท่ากับว่าเพิ่ม downforce ได้ด้วยไหม
สามารถเพิ่ม downforce ได้ คือต้องบอกก่อนว่าด้วยดีไซน์ของรู
อืม
บางรุ่น บางยี่ห้อ
อืม อืม
ถึงแม้ว่ามันดูเหมือนว่าเป็นรูที่สร้าง downforce แต่จริงๆ มันอาจจะสร้าง downforce ไม่ได้ก็ได้
อ๋อโอเค
คือมันต้องดูทรงของรูด้วยแต่ทรงของรูในลักษณะนี้มันสามารถสร้าง
อ่าอ่าอ่า
downforce ได้ในระดับหนึ่ง
อ่าโอเค
ไม่ได้แบบ significant มาก
อ่าฮะ
แต่ว่าช่วยได้
โอเคอ่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญหน้าที่สำคัญของรูนี้นะครับ ก็คือ ลดเรื่องของ stagnation
อืมเอามัน็ศัพท์เทคนิคมาแล้วนะ
ก คือ การปะทะของลมด้านหน้า
อืม
คือเหมือนกับว่าเราลดพื้นที่หน้าตัดของหน้าตัวรถลง
อืมฮึ อื
ก็จะทำให้มี
ม
drag ที่ปะทะกับหน้ารถน้อยลง
อ่าโอเค
นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันสำคัญมากกว่าการสร้าง downforce
อ่ะ ไม่เข้าใจก็พิมพ์คอมเมนต์กันมานะเดี๋ยวอาจารย์ตั้มจะมาตอบและนอกจากรูบนแล้ว
ครับ ครับ ก็มีรูข้าง
ยังมีรูข้างนะครับอันนี้ชัดเจนเลย
รูข้างอันเนี้ยมันก็คืออย่างที่เดี๋ยวนี้ทุกคนรู้จักหมดแล้วเนาะ Air Curtain
อืม อ่า
แต่ทีนี้ยังมีความเข้าใจผิดๆใน Air Curtain อยู่สำหรับบางคนนะครับ Air Curtain เนี่ยมีหน้าที่เพื่อลด drag ของตัวรถ
อ๋อไม่ได้เอาไปเป่าความร้อนเหรอ
ไม่ได้เอาลมเข้า
อ่า
แล้วก็ไม่ได้เอาลมออก
อ่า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 
บางคนบอกว่ามีเพื่อให้เป่าอากาศเข้าไปในล้อลด
อ้าวตายแล้วพูดบ่อย
อุณหภูมิของเบรก
ไม่ใช่
นั่นไม่ใช่
ไม่ใช่
หรือ กันในเรื่องของ turbulence ในล้อ Air Curtain ไม่ช่วยในเรื่อง turbulence
อ้าว
คือไม่ได้แบบว่าเป่าแล้วจะกันไม่ให้ลมเข้าไปสร้าง turbulence เพิ่มอันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่อ่าฮะ
แต่มีเพื่อจะเป็นเรื่องของ wake
อ่าฮะ
Tide wake
อืม
Tide wake ก็คือ เวลาแล่นเรือพี่เห็นไหมครับแล้วมันจะมีคลื่นออกไปข้างๆข้างๆอันนี้เหมือนกันเวลาล้อวิ่งไปปะทะอากาศ
อ่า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 
มันก็จะมีคลื่นออกมาข้างๆข้างๆข้างๆแล้วพอมีคลื่นออกมาเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่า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 
ลมจากด้านหน้าที่มาปะทะปึ้ง มันก็จะเกิดเป็น drag
อ่าโอเค
เพราะว่าพอ wake มันออกไปด้านข้างเยอะๆเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นมีวอยเยอะมี turbulence หลังเยอะ
อ่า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 
ก็จะทำให้รถเนี่ยถูกดันไปข้างหลัง ก็เท่ากับว่ามีdrag หรือว่าแรงต้านอากาศเยอะ
ก็เท่ากับว่ามันไม่รู้ลมมากขั้นแต่การเพิ่มมีรูด้านล่างเนี่ย
ใช่ ฟังก์ชันของ Air Curtain เนี่ยก็คือเป่าอากาศเข้ามาเพื่อให้
Air Curtain เนี่ย
Tide Wake เนี่ยมันเล็กลง
อ๋อโอเคก็คือจัดเรียงอากาศ
อันนี้คือฟังก์ชันจริงๆของ Tide Wake
จัดเรียงอากาศให้ช่วยไหม
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็คือกันไม่ให้ Tide Wake มันกว้างมาก
อืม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 
ก็จะทำให้ตัวรถโดยรวมเนี่ยมีความลู่ลมมากขึ้น
ก็คือต้องบอกว่าลมอ่ะที่อาจารย์ตั้มอธิบายเมื่อกี้เนี้ยคือถ้ามันไม่มีรูเนี้ย
ครับ
อากาศลมข้างๆมันจะสเปะสปะมันจะไม่ได้รีดเป็นเส้นตรงให้เห็นแบบชัดเจนพอมีช่วยตรงนี้มันจะทำให้อากาศมันรีด
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ ใช่แต่มันก็ไม่ได้แบบเรียบซะทีเดียวครับ
แต่อาจารย์ตั้ม เพิ่งเห็นว่าสีมันไม่เท่ากันว่ะ
อ๋อเป็นปกติครับ
นะอาจารย์ตั้มเคยพูดเรื่องนี้นะครับเรื่องสีไม่เท่าระหว่างตัวกันชนกับตัว
อ่า เรื่องนี้ผมเคยพูดนะครับ
body นะฮะเหตุผลต้องกลับไปดูในนู่นออโต้ซาลอน
นานมากแล้วเอาว่าง่ายๆก็คือ1มันเป็นคนละ
นานมากแล้ว
material
เออ
2คือมันพ่นคนละโรงงานหรือว่าคนละรอบ
เออ เออ
แค่นั้นเลย
เนี่ยเห็นอยู่ชัดเจนอ่ะและนี่เขาเพิ่มเติมเรื่องของเรดาร์มาใช่ไหม
ครับ ครับ
ดูตรงนี้เนี่ยเหมือนมีด้านข้างเนี่ย
อันนี้เหมือนมันจะปิดได้ใช่ป่ะครับ
ไม่รู้อ่ะก็มันรวมทั้งด้านบนมันเหมือนอารมณ์แบบ autopilot อ่ะที่จะต้องมีเรดาร์หรือเซ็นเซอร์มารอบคันอ่ะ
ครับ เพราะจริงๆถ้าเกิดว่ามันพับเก็บเข้าไปไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็จะเกิด drag
แดกขึ้นอีก
เป็น drag แล้วก็จะเกิดในเรื่องของ vortex เป็น turbulence ด้านข้าง
เออ ไม่นั่นอ่ะ
จะหมุนปุ๊บ
แล้วก็ในสไตล์รถไฟฟ้าคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะคุยกันขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราจะเห็นว่ามีกล้องโอ้โหมาบานเลยเนี่ยกล้องรอบคันนะครับด้านข้างก็มี
ครับ กล้องเยอะมากนี่กล้องเยอะกว่าโรงถ่ายหนังอีก
กล้องแม่งรอบคันคราวนี้มาด้านข้างเราจะเห็นแล้วว่านี่มีรูนี่มีรูอีก
ครับ อ่า ก็มีรูนี้ มีรูอีกแล้ว
มีรูอีกแล้วรูจากด้านในเนี้ยมาตรงนี้จริงๆนะ
ฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงว่าในซุ้มล้อมันจะมี turbulence ใช่ไหมครับมันจะเกิดลิฟต์ก็คือเวลาที่ล้อหมุนไปเนี่ยปะทะกับอากาศอากาศก็จะไปตีด้านบนของซุ้มล้อ
ใช่ครับ อืม
รูเนี้ยมีเพื่อปล่อยให้อากาศพวกนั้นอ่ะออกไป
อ๋อ
เพื่อลด ตัว lift force ที่จะแบบกดไอ้ดันตัวซุ้มล้อขึ้นไปนะครับ
อืม ยกรถ นะครับก็มี
พอมีรูนี้ก็จะช่วยในเรื่องของหนึ่งคือ ลดลิฟต์หรือว่าเป็นการสร้าง downforce ก็คือกลับกันเนาะ
โอเค
ครับ
นะครับก็อย่างที่เห็นและมาเจอ อันเนี้ยกระจกมองข้างให้มาเป็นแบบกล้อง
ครับ เป็นกล้องครับ
จริงๆ นะครับหลายคน โอ้ยอย่าไปคิดว่าไปกระแทกแล้วจะเหลืออะไรเลยนะเนี่ย
<laughs>
นี่นะฮะ
นี่มอไซค์เกี่ยวทีนี้อ้วกแตกเลยนะครับ
เนี่ยแล้ววิ่งมาข้างๆกระแทกเข้ามาแต่ว่าแม่งลู่ลมแม่งสวยแล้วก็ออกแบบเป็นสีทูโทนชัดเจนนะครับ
ครับ ข้อดีของมันก็คือพอมันไม่เป็นกระจกอันใหญ่ๆมันก็ลดหน้าตัดของตัวรถลง ก็จะทำให้อากาศไอตัวรถเนี่ยลู่ลมขึ้นไปอีก
แต่มันก็ขัดแย้งกับด้านบนนะที่มีเซ็นเซอร์นะครับตัวเรดาร์
มันก็มีอันนั้นไปเพิ่ม
มีเรดาร์ไปเพิ่มด้านบนเป็นแท่งขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็น
ครับ
drag อีกสิ
ก็เป็น drag ครับด้วยรูปทรงของมันครับ
นะครับอ่ะเรามาด้านข้างนะครับด้านข้างเราก็จะเห็นในเรื่องของโอ้แต่ประตูมันเปิดลงมาถึงข้างล่างเลยนะสไตล์รถ
ครับ
SUV แบบ
ครับ
นั่นเลยอ่ะเนี่ย นะครับเราไปดูด้านท้ายกันซะหน่อย
ครับ
นะเอ้ยล้ออาจารย์ตั้มก่อนไปโอ้เกือบลืมล้อเรามาดูก่อนล้อ 23 23ล้อนี่ใช่ไหม23ใช่ไหม
ครับ อ๋อล้อใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ 23 นิ้วเป็น275 40อันนี้ 22 ข้างหลังอาจจะเป็น20 อ๋อต้องคันนู้น
22 อ่ะนี่ 22 คันหลังยี่ โอเค
คันนู้นเป็น23
อันนี้23อ่ะ22นิ้ว
ขนาด22เนี่ย ต้องถามว่ายางเส้นหนึ่งเท่าไหร่
เฮ้ยซื้ออันนี้ไม่เป็นไร ดูคาลิเปอร์เป็น6 pot
ยางเนี่ยผมว่ามันจะแพงกว่ารถ SUV หลัก10ล้านอีกนะพี่ <laughs> ก็นี่มัน22ไงพวกนั้นมันก็แบบ 20 21 แต่อันนี้ 22คันนู้น 23ยางแพงกว่าพวกนั้นอีก
จริงเหรอ ยางอันนี้นะ 22นิ้วแล้วหน้ากว้าง เออเออเออ เออโอ้โห โอเคนี่ครับนี่
คาลิเปอร์เบอร์เริ่มเลย
เบลเลอร์6 pot สีดำนะครับมาด้านหลังนะครับก็เป็นคาลิเปอร์นะครับมาแบบ pot เดียวอันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็จานดิสโอ้โหมันใหญ่มากข้างหลังก็เหมือนกันไหม315 35 R 22
ครับก็จะกว้างกว่าครับ
หน้ากว้างกว้างมาก คราวนี้มาดูเรื่อง downforce ด้านหลังกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า
มาอาจารย์ตั้มมาดูด้านนี้
ในส่วนของด้านหลังนะครับอันนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งที่เท่มากๆเลยก็คือรูตรงนี้นะครับ
เฮ้ยมีรูนะ
อันนี้มีรู
มีรูนะมีรูมาตรงนี้
มีรู ครับ
นี่ครับ
ถ้าใน Supercar เนี่ยหลายๆคันก็จะเห็นว่าเขาเรียก flying buttress อย่าง Ferrari 599 Ferrari 599 มีแน่ๆนะครับก็จะเป็น
อ่าฮะ
รูแบบนี้แต่ทีนี้ฟังก์ชันของมันคืออะไรฟังก์ชันของมันก็คือ
รู เดี๋ยวเราปิดลงมาหน่อย มาดูครับจะได้เห็นชัดๆนะเห็นรูนะ ปิดลงมานะนี่
ฟังก์ชันของมันเนี่ยปกติแล้วเวลาอากาศวิ่งผ่านมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ อากาศจะม้วนเข้าหาบริเวณที่มีความดันต่ำกว่าเสมอ ตรงเนี้ยมันความดันสูงตรงเนี้ยความดันต่ำเพราะว่ามันไม่มีอากาศไหลผ่านมาใช่ไหมอากาศที่ไหลผ่านมามันน้อยกว่าพอมันวิ่งมาแบบเนี้ยอากาศก็จะม้วน มาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็หมุนตุ๊ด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 เกิดเป็น vortex เป็น turbulence อันใหญ่ๆ
อ่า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 
นะครับ ไอ้ตรงรูเนี้ยมันก็จะเป่าลมมาเพื่อลดให้ไอ้ vortex อันเนี้ย มันเล็กลง
ครับผม
ส่วนหนึ่งอาจจะเล็กลงหรือว่าให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็จัดระเบียบมาหน่อย
ให้ ไม่ให้มันม้วนเข้ามาเยอะมากแบบให้ไปม้วนไกลๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า โอเคก็จัดระเบียบให้มันดึงเป็นเส้นยาวออกมาก่อน
ใช่ใช่ให้เป็นเส้นยาวออกไปนะครับก็เป็นการลด
อ่า ครับ
drag นะครับลดความต้านทานอากาศของตัวรถนะครับ
อืม อ่าฮะ แต่คราวนี้มามีอีกอันนึงที่เราคุยกันเมาส์กันตัวสปอยเลอร์พี่เอ๋เรียกว่าสปอยเลอร์ด้านหลังมันมามันไม่เต็มแผ่น
ครับ ครับ อืม ครับ
มันมาแค่ครึ่ง
ครับ
อาจารย์ตั้มบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมถ้ามาแค่นี้มันช่วยไม่ได้เยอะ
มัน คือถ้าเปรียบเทียบระหว่างเป็นแผ่นเต็ม
อ่า
กับ มาเป็นจะงอยแค่นี้
มาแค่นี้เป็นครีบอย่างเงี้ยเออ
แผ่นเต็มอ่ะมันจะให้ประโยชน์มากกว่าแบบนี้
อ่า
คือถ้าอันเนี้ยผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการดีไซน์ละเป็นดีไซน์เป็นมาก่อนฟังก์ชัน
อืม โอเค
ดีไซน์มาก่อนฟังก์ชันครับคือพอมันเป็นลักษณะเนี้ยเวลาอากาศมันไหลผ่านตรงเนี้ยมันก็จะเกิด vortex
อืม
พอเกิด vortex ตรงเนี้ยมันก็จะยิ่งเป็น turbulence ท้ายรถ
ก็เป็นยุ่งเหยิงเข้ามาอีกเพราะว่า
ใช่มันก็จะแบบม้วนปุ๊บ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 
มันจะ ลมมันก็จะสเปะสปะตรงนี้ไปแต่พี่เอ๋ว่าเป็นเพราะไอ้นี่แน่เลยอะเซ็นเซอร์หลังเนี่ยมันเลยต้องทำให้ดีไซน์เนี่ยแทนที่มันจะเป็นแผ่นเดียวมันเลยต้องเว้าอะ
ใช่ครับ
เนี่ยดูดิมันมีไอ้กล้อง
อันนี้อาจจะต้องไปดูผล CFD อีกทีหนึ่งว่าลักษณะอากาศมันมาเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่านะถ้าเป็นแผ่นเต็มก็น่าจะดีกว่าครับ
ดีกว่า นะครับอ่ะ
น่าจะดีกว่า
มาถึงด้านท้ายเราจะเห็นในเรื่องของสปอยเลอร์หลังแล้ว
ครับ สปอยเลอร์หลังก็เปิดขึ้นได้มี gurney flap นะครับมีตูดเป็ด
นี่ ตูดเป็ด
พออากาศไหลมาถึงตรงนี้ปุ๊บเจอตูดเป็ด ด้วยความที่สังเกตไหมครับว่าองศาของตูดเป็ดมันจะค่อนข้างขึ้นไปสูงการทำงานของ
ชันขึ้น
gurney flap ก็คืออากาศมันจะม้วนเป็น turbulence อยู่อย่างเงี้ย พออากาศมันม้วนเป็น turbulence อยู่อย่างนี้ อากาศไหลปุ๊บมาอย่างนี้ ไอตัวที่อากาศที่ไหลมาจากข้างล่างเนี่ยมันจะโดนดูด ให้ขึ้นไปอีกก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัวสปอยเลอร์นี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
นี่นะครับโอ้โหความรู้โคตรเยอะอะมาแล้วก็ตัวไฟท้ายอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงมาสไตล์แบบ
ครับไฟท้ายยาว
ยาวแต่
ตามสมัยนิยม
มันมีรูไง มีรูหน้าแล้วมีรูข้างแล้ว
รูนี้ ก็เป็นอีกรูหนึ่งที่ฟังก์ชันเหมือนกับข้างหน้า
เออ
ข้างหน้าก็มีรูเพื่อระบายอากาศในซุ้มล้อ
อ่า
อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นรูที่ระบายอากาศในซุ้มล้อเช่นเดียวกันเพื่อ
อ่า
ลดลิฟต์ลดแรงยกของตัวซุ้มล้อครับ
โอเค แต่ทุกอย่างมันดูมีการออกแบบที่มีความหมายหมดเลยนะ
ครับ
มีตั้งแต่โค้งแล้วตรงนี้ก็โค้งด้วยนะโค้งเข้ามาให้มาเรียงอากาศด้านหลังตรงนี้
ครับ มันคือการออกแบบที่ดี
เออ
<laughs> ถ้าอะไรที่มันดูแบบไม่เข้ากันอ่ะอันนั้นก็
อีกทีหนึ่ง
คือผมมักจะชอบบอกว่า good design is absolute คืองานออกแบบที่ดีอ่ะมันไม่ใช่แบบ
อ่าฮะ อืม
มันจะมีคำพูดที่แบบว่า มันขึ้นอยู่กับจริตของคนขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เห็นไหมนี่คือปิดเห็นไหม นี่แล้วก็เปิดนี่ เลือกระดับได้ด้วยนะนี่ข้างในเขาเปิดให้ดูเลือกระดับได้
เลือกได้ ระวังโดนนิ้วหนีบ
ระวังเหมือนกันเอาล่ะไล่ลงมา กันชนกับแผง
ครับ
diffuser ด้านล่างที่ออกแบบมาดูเหมือนไม่มีอะไร
ครับ
แต่ตรงนี้มีเว้าๆแต่ทุกอย่างรีดแล้วก็คือพอมันเป็นรถแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องมีท่อไอเสียแล้วเป็นรถไฟฟ้าข้างล่างก็
ใช่ครับ ข้างล่างก็เรียบอยู่แล้วพอด้วยแบบการที่มีแบตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งของรถไฟฟ้าตรงที่ว่ายังไงไม่ว่ายังไงใต้ท้องรถมันก็จะเรียบ
ทึบ
พอใต้ท้องรถมันเรียบเนี่ย การไหลของอากาศมันก็จะทำได้ดีกว่ารถยนต์สันดาปทั่วไป ครับก็จะทำให้
นะฮะ
เรื่องของ พวก downforce เองหรือว่าเรื่องของ drag reduction อะไรต่างๆหรือการออกแบบ aerodynamic ใต้ท้องรถเนี่ยทำได้ง่ายกว่า
ทำได้นะ
ครับ
และมาเป็นลายคาร์บอนเป็นแพ็กเกจด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเราสามารถที่จะ on top ได้นะ
ครับ
ราคาที่เราบอกเนี่ย6 ล้านกับ7 ล้านเนี่ยแต่ถ้าเรา on top นู่นนี่นั่นเข้าไปก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับยังไม่หมดยังมีเจ้าตัวเล็ก
ครับ
ของเขาอีกหน่อยนึงเดี๋ยวให้อาจารย์ตั้มอีกหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวเราไปค่อยดูภายในและมาถึงอีกหนึ่งรุ่นนี่ต้องบอกว่าเป็นกระแส
ครับ
แรงมากตอนมาว่ามีโลตัสเปิดตัวในประเทศไทยแล้วพร้อมกับรุ่นนี้
ใช่ ครับ
มีเครื่องยนต์ให้เลือกใช่ไหม
มีเครื่อง Toyota กับเครื่องเบนซ์เป็นคุณจะเลือกอะไรเป็นผมเลือกเครื่อง
<laughs>
Toyota บอกเลย
จริง
<laughs> จริง
เขาบอกว่าต้องเลือกเครื่องโตโยต้านะฮะแล้วก็คันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นป่ะคันนี้เครื่องโตโยต้าป่ะ
อันนี้น่าจะเครื่องเบนซ์นะครับ
เครื่องเบนซ์
ใช่
เพราะคันนี้10 ล้านมีทอน
ใช่
นะครับ
เป็นเครื่อง AMG
AMG ทำไมเราไม่เลือก AMG อ่ะทำไมเราโตโยต้า
เพราะว่าเครื่อง AMG มันมีแต่เกียร์ออโต้
<laughs> โอเค
เครื่อง Toyota มันเป็นเกียร์ธรรมดาใช่
เราถึงต้องไปเลือกเครื่องเป็นของโตโยต้าเอาล่ะมาดูดีไซน์เป็นยังไงอาจารย์ตั้มได้เห็นตัวจริงมาโชว์ขนาดนี้แล้ว
เครื่อง Toyota ก็เอาจริงๆผมเห็นหลายรอบแล้วแหละอันนี้ก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นคือผมชอบดีไซน์ของตัว Emira นี้อยู่แล้วนะครับก็ เป็นงานดีไซน์ที่ต่อเนื่องมาจาก Evija เนาะ Evija เปิดตัวมาก่อนแล้วก็เป็น Emira ซึ่งถือว่าสำหรับการที่เป็นรถ เครื่องยนต์สันดาปรุ่นสุดท้ายของ Lotus ผมว่าทำได้ดีเลย
แล้ววาง ด้านหลังด้วยนะ
ใช่ครับ วางด้านหลังตัวถังอลูมิเนียม extrude นะครับเป็น monocoque แล้วก็ อะไรเครื่องก็อย่างที่บอกมีเครื่องเบนซ์เป็นเครื่อง4สูบแถวเรียงกับ V6 ของ Toyota นะครับ ก็ ทำได้ดีเลย จริงๆอันเนี้ยงานดีไซน์ผมชอบเลย
เรื่องดีไซน์ด้านหน้าแต่ต้องบอกว่าอาจารย์ตั้มบอกว่าคนดีไซน์เองหรืออะไรต่างๆอันนี้พัฒนาที่อังกฤษ
ครับ อันนี้ที่อังกฤษ 100%
นะครับข้างหลังเราที่เห็นสีเหลืองๆอันนั้น
ครับ ก็ลูกครึ่ง อันนั้นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งแต่หนักไปที่จีนนะครึ่งจีนครึ่งจีนนะครับอันนี้ก็จะดูดีไซน์ดูลงตัวและในมุมของการน่าสนใจพออาจารย์ตั้มบอกว่าเฮ้ยมันเป็นรถแบบล้อสุดท้าย
ครับ ครับ
ที่มีอย่างนี้แล้วน่าสะสมไหม
โอ้น่ามากครับ
น่ามากมีตังค์ต้องซื้อเลย
น่ามากใช่มีตังค์ต้องซื้อเลยต้องซื้อเก็บเลย
มีตังค์ต้องซื้อ นะครับการเปิดนะครับก็แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราให้อาจารย์ตั้มเข้าไปข้างใน
ขอโทษนะครับโทษนะครับ
นะครับเราจะเห็นว่าคันนี้เนี่ย First Edition Number 1อ่ะขออนุญาตเข้ามาเลยแล้วกันนะครับมา โหอาจารย์ตั้ม แม่งดู First Edition เลยนะ1เป็นไง
ก็
เฮ้ยมันแตกต่างจากไอตัว
คือ
คันเมื่อกี้นี้เลยนะ
ถ้าเปรียบเทียบกับ Lotus รุ่นก่อนหน้า จะบอกได้เลยว่านี่คือ Civilized สุดๆเลย
<laughs>
เพราะ Lotus ก่อนหน้านี้คือดิบแบบโอ้โหดิบไม่รู้จะดิบไปไหนแต่พอเนี้ยคือเหมือนแบบ เหมือนจากยุคหินไปยุคอวกาศเลยอ่ะ
นะครับดูตัวทั้งตัว พวงมาลัย
ครับ
หน้าจอนะครับคันเกียร์นี่ดูตรงปุ่มดิ นี่เปิดปุ๊บพร้อมกดสตาร์ทเลย
ทำไมเขาต้องแบบทำเป็นรูๆเนี่ยคือให้สอดนิ้วเข้าไปกดอย่างนี้เหรอ
เข้าไปกดเฮ้ยเขาให้ยกให้มันมีชั้นเชิงไงให้มันมีเรื่องเอา
อ๋อ ครับ
กดปุ่มคนนั่งอึ๊บคนขับกด
ต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
ต้องช่วยกัน
นั่งคนเดียวกดไม่ได้นะครับแต่คันเกียร์มาให้
ครับอันนี้คันเกียร์
โอเค
AMG คือไม่ได้บอกว่า AMG เป็นทรงนี้นะแต่หมายถึงว่าเกียร์ที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็น AMG
AMG นะฮะเป็นตัว
ครับ
คอนโซลกลางเป็น Double Layer
ครับ
นะครับมีด้านล่างด้านบนนะครับ
อันนี้ก็เป็นช่องสำหรับ สอดนิ้วเข้าไปแล้วก็
อะไรเดีย
อย่างเงี้ยเอาไว้เล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> เนี่ยนะครับแอร์มีมาให้ <coughs> เป็นไง
ชอบเลยครับอยากได้สักคัน
Position 10 ล้านมีทอน
พี่มีให้ยืมสัก10 ล้านไหมครับเดี๋ยวผมทอนให้
เออนั่นน่ะสิ เออ ทอนตังทอนตรงนั้น เอา 10 ล้านไป เอ๊ะ
<laughs>
นะครับ แล้วตัวเบาะเฮ้ย โอเคมากนะครับอ่ะ
ครับ
นี่คือภายในของในตัว อันนี้รุ่นอะไรนะ
Emira
Emira นะครับ ก็อย่างที่เห็นอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัวไอ้นั่นดีกว่า คัน SUV เนี่ย
ตัว อ่าครับโอเคได้เลย
อ่ะ ไปดูกันครับคราวนี้มาอีกหนึ่งคัน เออ จุดหนึ่งที่พี่เอ๋เห็นในเรื่องของเมื่อกี้นี้ที่เรามองว่ามันเหมือนเป็นตัวเซ็นเซอร์
ครับ
นะครับ
อันนี้เอาไว้รองรับ
ไม่มี
LiDAR ค่ะ option
คือ
เป็น option
ใช่
แต่อันนี้คือ
อ๋อ
ใช่แต่นี้คันนี้ไม่มี
ไม่มี
แต่คันนู้นมี
อ๋อ
คันนู้นมี
คันนู้นมี
ข้างบนเหมือนกัน
ใช่ข้างบนก็จะมีแผงรองตัวรองรับ LiDAR อยู่ข้างบนถ้าใส่
อ่า
ครับ
option นั้นมา
โอเค
แล้วงี้เวลาใส่ option เนี่ยมันจะเก็บไม่ได้ใช่ไหมคือมันก็จะ
ปูดออกมา
อยู่ข้างนอกปูด
มันก็จะอ้าออกมานิดนึงใช่เพราะ
ออกมาอย่างนั้น
อ๋อ
ว่ามันจะเห็นเวลาคนเดินผ่านมันก็จะ แสดงผลที่หน้าจอ
โอเค
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
นะครับอ่ะตามนั้นนะครับ แล้วก็การชาร์จ โอ้แต่ต้องบอกว่าตัวบอร์ดรองรับการชาร์จได้ถึง 300 นะครับ 55 กิโลวัตต์อาว
ครับ
เยอะมาก บ้านเรายังไม่มีชาร์จได้เยอะขนาดนั้นนะ
ครับ
อันนี้มี
บ้านเรานี่ชาร์จได้เยอะสุดตอนนี้เท่าไหร่ครับ
นะครับ ก็ 150 กิโลวัตต์ไหม แต่ต้องถามว่าที่ชาร์จตรงนั้นมันมีอยู่ที่ไหนก็มีของ Tesla
ครับ
Tesla ก็เป็น Supercharge อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ตั้มขึ้นไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ครับ
ไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ และได้โอกาสเข้ามาได้นั่งภายใน
ครับ
เอาจริงๆนะ แวบแรก แม่งรถจีนเลยอะ โดยหน้าจอขนาดใหญ่ตรงกลางฟังก์ชันปุ่มต่างๆ
ครับ
จะต้องมาใช้อยู่บนหน้าจอ อันเนี้ยไม่คุ้นเคย นี่เห็นไหมดูดิ จิ้ม medium high เห็นไหมหน้าจอนี่ประมาณสัก
ครับ
15 แต่ไม่รู้จะ 15 เท่าไหร่ แต่ 15 นิ้ว แล้วก็ตัวพวงมาลัย อาจารย์ตั้มว่าไงดีไซน์ภายใน
ดีไซน์ภายในผมว่าก็ไม่แย่ ครับก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น
เนี่ยคลิกมันเออเหมือนกันนะ
ครับ แต่โดยทั่วไปอะผมว่าก็ดีกว่าหลายๆยี่ห้อถ้าพูดถึงเป็นจีนนะ
อ่า
คือมันก็ดีกว่าหลายๆยี่ห้อแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผม ไม่เคยชอบเลยในรถจีนหรือว่ารถไฟฟ้าใหม่ๆหลายๆรุ่นหรือแม้แต่รถสันดาปที่เริ่มเป็น
อืม
trend แล้วก็คือเรื่องของการปรับทุกอย่างในหน้าจอ
เออ
คือผมเคยอ่านโพสต์หนึ่งของฝรั่งอะครับที่เขาถกเถียงกันนะว่าแบบมันมีคนฝรั่งนี่แหละที่เอา Tesla ไปใส่ปุ่ม
อืม
แบบบังคับแอร์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนสาวก Tesla ด่า ว่าแบบโอ้อีลอน
อืม
มัสก์ทำรถออกมาอย่างล้ำแต่แบบคุณเอารถไปทำให้แบบ
ไปใส่ปุ่มมาทำไม
เออไปใส่ปุ่มให้แบบ ดูโบราณขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่า
อื ม
ก็คือเอาเป็นว่าการ control ทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม แอร์ยังกดไม่ได้เลย <chuckles> มันทำอะไรกับมันไม่ได้เลยจะปรับแอร์จะทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับ
เฮ้ยแต่ปุ่มกดบนพวงมาลัยแม่งเจ๋งว่ะจานตั้ม คือ
Feeling มันดีใช่ไหมพี่
เฮ้ยมันมีลูกเล่นเยอะมาก นี่ไงมันพูดภาษานั่นละเราคุยแล้วก็มีฟังก์ชันเห็นไหม กดมันมี2ปุ่มนอกปุ่มใน
ครับ
มี paddle shift ให้ลูกเล่นสามารถตั้งเบสบิดได้เนี่ย เออว่ะ แม่งอันนี้เพิ่งเคยเจอนะครับอ่ะ
แต่ผมว่างานประกอบอะ
เป็นไง
quality ดีนะ
งานประกอบใช่ไหม
quality ดีเลย
นี่
ก็จะ ไม่เหมือนกับรถจีนซะทีเดียวก็คือเหมือนกับว่า up scale ขึ้นมาดีขึ้นกว่านั้นอีกนะครับ stitching ต่างๆเนี่ยดูเนียนแบบรอยตะเข็บอะไรต่างๆครับแล้วก็คุณภาพของ
QCD นะครับ
material ที่ใช้เนี่ยก็ดีเลย เนี่ย Alcantara อย่างเงี้ย
มี wireless charger
เนี่ย
เฮ้ยกล้องมันจับคนเดินได้เมื่อกี้นี้มีคนเดินอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม
ครับ
ถ้าเป็นเทสลาก็ต้องเป็นวิญญาณแล้ว เนี่ยมีให้เห็นเห็นไหม นี่เดินไปเดินมาซึ่งข้างหน้าไม่มีคนเลยนะครับ นี่มีคนอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ก็คือภายในเราจะเห็นแสง ambient light มาให้นี่อาจารย์ตั้มยังดูวิทยุฟังดูเห็นได้อีก
ครับ ใช่แล้วก็มีจอให้ข้างหน้าตรงนี้ตรงนู้นก็มีจอก็เป็นหนึ่ง solution เนาะของการที่ปกติบางรุ่นบางยี่ห้อจะไม่มีจอให้เลยมีจอแค่ตรงกลางอย่างเดียวซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยเลย แม้แต่Volvo เอง EX ถือว่าแอบ fail นิดนึงนะเพราะผมเป็นคนที่ชอบ Volvo เหมือนกัน
แต่พอเจอแบบนี้
แต่ว่าพอเจอแบบนี้คือด้วยความที่เหมือน motto หรือว่า core value ของเขาเป็นเรื่องของความปลอดภัยอะแต่พอจะต้องเอาแพลตฟอร์มจีนมาใช้หรือว่าจะต้อง เอาแนวทางของการทำรถแบบจีนมาใช้อะมันทำให้เรื่องของความปลอดภัยเนี่ย อาจจะถูกละเลยไปซึ่งผมรู้สึกว่ามันเอฟเฟกกับ core value ของเขาพอสมควรทั้งที่ตัวรถเนี่ยดีมากเลยนะ มีคน แบบให้คำชมเยอะมากและรวมถึงแบบ ได้เข้าชิงเป็นรถแห่งปีด้วยค่ะ of the Year
Car of the Year
แต่ว่าก็มาเสียเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งทุกคนน่ะเท่าที่ผมได้คุยมาทุกคนพูดเหมือนกันหมด
ทางเดียวกันเสียดายตรงนี้แต่คราวนี้พอพี่เห็นดูม่านบังแดดเปิดกระจกขึ้นมาแม่งเหมือนรถจีนจริงๆนะ
ใช่ เสียดายตรงนี้
เพราะมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ
ครับ
เขาชอบมามีแบบมีไฟกรอบเนี่ยสะท้อนในดวงตาเราเป็นสี่เหลี่ยมเลย นี่นะครับนี่อย่างที่เห็นนะครับมีให้
แต่ก็ไม่ติดนะจริงๆผมก็ไม่ติดไม่ได้เป็นเรื่องของแบบความปลอดภัยหรืออะไรสักเท่าไหร่
นี่อะไร ไอ้ก็เป็น แล้วก็มีที่จับมาให้นะครับเห็นไหม ก็ดีนะมีไฟให้นะครับด้านหลังก็
ครับ ไฟนวลด้วยนะเป็นผู้หญิงน่าจะชอบ
ไฟนวลด้วยใช่ ชอบแน่ๆนะอ่ะโอเคเอาไปดูด้านหลัง
ครับ
คันนี้เป็นแพลตฟอร์มรถ ไฟฟ้าแน่ๆเพราะแพลตฟอร์มมันจะดูราบเรียบแบตเตอรี่ถูกซ่อนอยู่ด้านใต้พื้น
ใช่ใช่ครับ เป็นแพลตฟอร์มของ Geely ที่ R&D โดย Lotus
ซึ่งไม่รู้จิลลี่เอารุ่นไหนมา
ไม่ครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ R&D โดย Lotus แล้วก็ Scale Down ลงไปใช้ใน Geely รุ่นอื่นๆ
ว้าวโอ้ยอย่างนี้จิลลี่ก็ดูโอเคเลยดิ
ครับ
นะครับไปดูข้างหลังกันสักหน่อยหนึ่งและเมื่อเข้ามาด้านหลังครับอาจารย์ตั้มก็หลับไปแล้วนะครับแต่จะสังเกตอย่างหนึ่งนะกระจกในรถคันนี้เนี่ยเป็นแบบ frameless เลยนะ
ครับ
แล้วก็เป็นกระจก2ชั้นหมด
ครับ
นะครับก็คือน่าจะเป็นแบบเป็นกระจกที่แบบ acoustic glass
ครับ
แน่ๆนะครับแล้วเมื่อเราปิดประตูมาปุ๊บก็เป็น soft close
ครับ
แล้วก็พอเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนก็พื้นไม่มีนั่งเบาะเราสามารถ
พื้นไม่มีก็คือเท้าเนี่ยลงไปเหยียบพื้น
เหยียบใช่ครับอาจารย์ตั้มถูกต้องครับ
ถนนได้เลยเป็นแบบฟลินสโตน
นะฮะและที่สำคัญเบาะหลังเราอ่ะ
ครับ
ปรับแบบไฟฟ้าแต่ถ้าพี่เอ๋ปรับมาปุ๊บอาจารย์ตั้มแม่งเกิดอันนั้นขึ้นมาได้นะมัน60-40อะดูดิ
อ๋อมันปรับตรงไหนพี่อ๋อปรับข้างล่าง
ข้างๆนี่เป็นไงพี่เอ๋ก็โหที่เท้าแขนแม่งใหญ่ว่ะ
กว้างมากเลยนะจริงๆไอ้ตรงคอนโซลนี้ก็ใหญ่นะครับใส่ของได้เยอะด้วย
นะครับแอร์ก็แบ่งเป็นด้านหลังก็
ใช่
4โซนไว้ได้ไหมเนี่ย
คือเนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ยที่เป็นจอแล้ว control ทุกอย่างด้วยจอข้างหลังอันนี้โอเคคือผมชอบนะแต่ว่าพอมาเป็นข้างหน้าก็จะแบบ
มันรวมทุกอย่างแล้วคนขับอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่
ไม่ work เท่าไหร่ ใช่ครับ
นะครับอ่ะโอเคโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันอีกทีหนึ่งแล้วกันย้ำอีกทีหนึ่งในรุ่นนี้ Eletre เขามี2รุ่นให้เลือกนะครับราคาเขาอยู่ที่
ครับ
5,890,000 กับในตัว R ที่เป็น 6,590,000 นะครับอาจารย์ตั้มดูแล้วเป็นรถที่น่าสนใจขนาดไหน
ครับ สำหรับผมนะ
ครับ
น่าสนใจมากถึงแม้ว่าผมจะมีข้อตินู่นนั่นนี่นิดหน่อยแต่ว่าผมมองว่าด้วยสิ่งที่คุณได้กับราคาเท่านี้มันน่าสนใจมากเป็นผมถามว่าเป็นผมมีตังค์ซื้อไหมผมซื้อนะ
7 ล้าน
ใช่
7 ล้านตอนนี้หรือราคารุ่นเริ่มต้น6 ล้านเนี่ย
ครับ
มันเท่ากับตอนนี้ที่เบรกกำลัง test ไอ้เจ้า BMW M2
ครับ
ซึ่งแรงม้าอยู่400กว่า
อ่า
408
ครับ
แต่อันเนี้ยทะลุไป600กับ900ม้า
ไม่แต่ว่าต้องบอกว่าดูแต่แรงม้าอย่างเดียวก็ไม่ได้
ในราคาเท่า เอ้าเหรอ
ใช่มันต้องดูอย่างอื่นด้วยพี่เพราะบางรุ่นบางคันอย่างเงี้ยเขาทำแรงม้ามาเยอะแต่ช่วงล่างหรือว่าคุณภาพอื่นๆอาจจะแบบไม่ได้ไปตามตัวเลขแรงม้าที่สูง
นี่ อ๋อโอเค
แต่อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าตัวเลขไม่ว่าจะ600ม้าหรือ900ม้าเนี่ยเปรียบเทียบกับคุณภาพต่างๆคืออันนี้มัน balance ทุกอย่างโดยรวม whole package มันแบบ
โอเค
whole package มันดีอ่ะแต่ว่าราคาคือแบบคุ้มค่า
บอกอีกนิดนึง0ถึง100คันนี้ตัว900ม้า
ครับ
ทำได้อยู่ที่ 2.95 วินาทีเท่านั้นก็ดึงหน้าหงาย
ครับ
ดึงหน้าหงายตึงเลยเขาเรียกว่าตัวตึง
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึงตัวตึงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณอาจารย์ตั้มที่แวะเข้ามาพูดคุยกับเราในคลิปนี้นะครับในเรื่องของการออกแบบในการดีไซน์ในการที่จะใช้เรื่องอากาศพลศาสตร์อาจารย์ตั้มอธิบายให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนอกรีวิวไปดูคนอื่น
ครับ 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 ยินดีมากครับ ครับ
แต่ถ้าลึกๆอย่างนี้ดูอาจารย์ตั้มนะครับขอบคุณอาจารย์ตั้มเข้ามานะครับก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงานด้วยนะครับและติดตามอาจารย์ตั้มได้ไงต่อไป
ครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ติดตามครับ ก็รอดูเดี๋ยว มอเตอร์โชว์ปีหน้า เดือนมีนาปีหน้าจะมีเซอร์ไพรส์ครับ
เดี๋ยวพี่เอกก็จะต้องไปทำอะไรกับอาจารย์ตั้มนะครับฝากติดตามด้วยวันนี้เราไปแล้วเจอกันคลิปหน้า เรายังวนเวียนอยู่ในงานMotor Expo 2023 นี้เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นคลิปอะไรเรื่องราวอะไรติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ